สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็จะนำสูตรสองตัวเน้นบนกันล่างนะครับ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ นำมาให้ เอฟ ซี ได้ดูหลายๆสูตรนะครับ ก็น่าจะมีสักสูตรนะครับที่จะเข้านะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สถิติย้อนหลังก็เจ็ดงวดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่งวด หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับ ก็นำเลขรางวัลมาตั้งแบบนี้นะครับ หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ จากนั้นให้นำหนึ่ง หลักหมื่นนะครับ จะเป็นตำแหน่งหลักหมื่น บวกตำแหน่งหลักพันนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ เมื่อได้สอง ให้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสาม แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สอง สามนะครับ จากนั้นคู่จับนะครับ ก็นำหลักหมื่นนะครับ คือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยนะครับ คือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ แล้วให้นับลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งนะครับ จากนั้นก็นำหลักร้อยนะครับ คือเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับ หนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วนับลดแต้มไปสองครั้งเป็นศูนย์เป็นเก้านะครับ ก็จะได้คู่จับมาห้าตัว สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับ ก็มันซ้ำกันหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเหลือแค่สี่ตัวนะครับ จับคู่ชุดนี้ก็จะได้สิบสองชุดนะครับ ก็จะเข้าที่สองศูนย์ ศูนย์สองนะครับ ก็เข้าสองตัวบนนะครับ ศูนย์สอง และงวดต่อมานะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็ตามนี้นะครับ ก็เข้าสามหนึ่งนะครับ ผลรางวัลออก ห้าศูนย์ สี่แปด สามหนึ่งนะครับ ก็เข้าสามหนึ่งนะครับ และมาดูงวดนี้นะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็มี เจ็ดแปดเก้านะครับ สี่สาม ห้าสี่สามนะครับ ก็เข้าที่แปดสี่นะครับ อันนี้สี่ซ้ำกันนะครับ ก็จะได้แปดสี่นะครับ ในสองตัวบนนะครับ และงวดนี้นะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้หกเจ็ดแปดนะครับ คู่จับศูนย์เก้า หกห้าสี่นะครับ ก็ได้ชุดเจ็ดสี่นะครับ ก็เข้าสองตัวบนนะครับ ไว้ออกสี่ห้าหนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับ และสูตรนี้ตัวเลขที่ได้ก็ห้า หก เจ็ดนะครับ จับคู่กับเจ็ด หก หก ห้า สี่นะครับ ก็มี หก เจ็ด เจ็ด หกนะครับก็เข้า เจ็ด หก สองตัวบนนะครับ และสำหรับงวดนี้นะครับตัวเลขก็มีเก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่แปด เจ็ด หก ห้า สี่นะครับ สำหรับงวดนี้ก็เข้า เก้า แปด เข้าสองตัวบนนะครับ แล้วก็เก้า หก เข้าสองตัวล่างด้วยนะครับ สีเขียวนี้จะเป็นสองตัวบนนะครับสีชมพูจะเป็นสองตัวล่าง ก็มาดูงวดต่อไปนะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้มีแปด เก้า ศูนย์นะครับ จับคู่กับหก ห้า และสี่ สาม สองนะครับ และงวดนี้ก็จะได้ เก้า ห้า ห้า เก้านะครับเข้าสองตัวบนนะครับ แล้วก็เก้า สาม สาม เก้าเข้าสองตัวล่างนะครับ แล้วก็มาดูงวดต่อไปนะครับงวดวันที่ยี่สิบสามเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็นำเลขรางวัลหก ห้า เก้า สาม ห้า เก้ามาตั้งไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำหลักหมื่นนะครับคือเลขห้า บวกหลักพันคือเลขเก้านะครับ ห้าบวกเก้า เท่ากับสี่นะครับ เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นห้า แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นสามนะครับ ก็จะเป็นสาม สี่ ห้านะครับ มาจับคู่กับ หลักหมื่นนะครับบวกหลัก บวกหลักร้อย หลักหมื่นคือห้าหลักร้อยคือสามนะครับห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดลบหนึ่งแต้มเหลือเจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับก็นำหลักร้อยคือเลขสาม บวกหลักหน่วยคือเลขเก้า สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองนะครับ นำเลขสองมาวาง แล้วก็ลดแต้มไปสองครั้งเป็นหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ เมื่อนำมาจับคู่นะครับก็จะได้ สิบห้าชุดนะครับ ก็จะมีสามแปดนะครับสามเจ็ด สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สี่แปด สี่เจ็ด สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์นะครับ ก็จะเป็นชุด สองตัวบนนะครับเน้น เน้นบนกันล่างไปกลับด้วยนะครับ และงวดวันที่ยี่สิบสามเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แอดก็จะเน้นให้เม็ดเดียวเลยนะครับ ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับ แปดสี่สี่แปดนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นสูตรสองตัวบนกันล่างนะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ ก็จะลงหลายๆสูตรนะครับต้องมีสักสูตรนะครับที่เข้า แต่ว่าก็จะได้ตัวเลขหลายตัวนะครับ เอฟ ซี ก็จะสับสน เลือกไม่ถูกนะครับเพราะว่า มันมีตัวเลขหลายตัว แต่ละสูตรแต่ละสูตรแอดก็จะเน้นให้ตัวเดียวนะครับผิดคือผิดถูกก็ถูก ก็วัดดวงกันไปเลยนะครับอยู่ที่ดวง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ